สวัสดีครับ วิธีการเปิดพอร์ตของ Forex โฟร์ ยู นะครับผมหลังจากที่เราเข้าสู่ระบบมานะครับ หน้าแรกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผม หลังจากที่เรายืนยันตัวตนแนบเอกสารเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้รับอนุมัตินะครับ หลังจากอนุมัติแล้วนะครับ ก็จะมีเครื่องหมายถูกขึ้นแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็ มาที่ พาร์ทเนอร์ นะครับผมเพื่อเปิดพอร์ตนะครับ สำหรับ พาร์ทเนอร์ นะครับ นะครับ จากนั้นก็นะครับเลือกที่ตรง multi level นะครับผมตรงนี้นะครับคลิกดำเนินการเลยนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับเลือกสร้างบัญชีนะครับผมตรงนี้นะครับคลิกเลย นะครับ ได้มาแล้วนะครับผมก็คือจะเป็นบัญชีนี้นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับอ่าก็กลับมาที่นะครับหน้าแผนควบคุมนะครับ แผนควบคุมนะครับ ก็จะมีพอร์ตของเรานะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับ จะเป็นพอร์ตนี้นะครับที่ผมเพิ่งเปิดมาเมื่อกี้นะครับ แล้วต่อมานะครับ อ่าก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับ นะครับ ตั้งรหัสผ่านนะครับ ผมคลิกที่ตรง นะครับ ลูกศรชี้ลงตรงนี้นะครับ นะครับ จากนั้นก็นะครับเลือกเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้นะครับผม ก็ก็จะมีนะครับอ่า ส่งนะครับผมส่งรหัสยืนยันนะครับผมตรงนี้นะครับเขาก็จะส่ง โอ ที พี มาที่เบอร์โทรของเรานะครับ มี โอ ที พี มานะครับผม เราก็กรอกนะครับผมรหัส โอ ที พี ลงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นรหัสที่มาส่งมาทางข้อความหรือ เอส เอ็ม เอส นั่นเองนะครับ อ่าตัวทีลืมดู ครับ หนึ่ง นะครับ หนึ่งหกสองสองนะครับ เก้าหกนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้เราก็ตั้งรหัสผ่านเองได้เลยนะครับผม นะครับ โดยใส่นะครับ ใส่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับผม นะครับบรรทัดต่อมานี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับ นะครับ ตรงนี้นะจากนั้นก็ นะครับคลิกที่ตรงเปลี่ยนรหัสผ่านนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับเปลี่ยนรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็คลิกออกเลย เวลาเราจะเข้าไปที่กระดานเทรดนะครับ เราจำเป็นต้องใช้นะครับ สองส่วนตรงนี้ก็คือจะเป็นรหัสพอร์ตของเรา นะครับ ก็คือจะเป็นรหัสนะครับ รหัสตรงนี้นะครับ แล้วก็รหัสผ่านที่ตั้งเมื่อกี้นะครับ ทีนี้นะครับผมขั้นตอนการตั้งค่า นะครับ ในส่วนของ พาร์ทเนอร์นะครับผม นะครับ กลับมาที่ พาร์ทเนอร์ มาอีกทีนึงนะครับสำหรับ พาร์ทเนอร์ นะครับ มาเลือกที่ตรง รายได้นะครับผมตั้งค่าตรงรายได้นะครับ รายได้จากนั้นนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ รายได้ลิงก์อ๋อเงินคืนอัตโนมัติโทษทีครับเลือกตรงเงินคืนอัตโนมัติตรงนี้นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม นะครับ คลิกตรงนี้นะครับผมเลื่อนมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็บันทึกการตั้งค่านะครับผมตรงนี้ครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาที่แผนควบคุมนะครับ นะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราเทรดนะครับ เราก็จะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สเปซนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็ขอ จบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ